ครับมาพบกับ Ep สอง ครับ
เอออย่าแกไปใกล้ลูก
ยกไว้วันเท่านั้นนะยก
ปลาก็มาเพื่อผาเพิ่นเอาปล่อยแหแล้วครับเพิ่นมาเอาปลาในผาก่อน
เออยกไป
พี่ไหนดูแหพี่ไหนดูแหอยู่ใกล้เยอะพักกันลากลากเขาในได้นี่
เออหูอยู่
มันสิลูกสิร้อย
บ่ได้ลากยกซื่อๆ
เออนั่นแหละอีพอ
ยกไปเพียงนี่ไปลัดพูดเลย ยกมา เออ ยกขึ้นสิตีนไปตีนไว้เดียว ระวังจะตีนมันหันเด้อนะเอาขึ้นจากน้ำเลย
วานแหกับบ่หมานบ่ได้ป้าพอกิน
นี่นี่มันโตลงมาแล้วนะเออนะ โอ้ยตีนมันโตลงมาในไต่ตารางเลยป่ะ
เอาเหน็บไว้เออเอาเหน็บไว้
ตกมาตัวเรามาอยู่นี่ผู้เดียวเลยเนาะ
อื้อหือ
มันก็ได้มาเลย
ประมาณ
อืม
ดูเบิ่งเขาเลย
เอออยู่นี่ผู้เดียว
นี่เขามาตัวโอ้ปรากฏ
เออได้ไปเห็นปลากดไงแล้วยกก็เลยนั่น
ฮะ
นั่นปลากดไงนั่น เออยกเลยบัดนี้เออนั่นแหละ
เอากำมาเลยนะมาซิวก็เอา
เออ
เอาจับไปจับ
บ่ทันซ้ำ
โอ้ยแม่กูเอ้ย
ปลานี่ผ่าแล้วปลาซิวก็เอา
ยังว่า บ่มีออกไปได้ปั้นนั่นดอก
เจ๊เสิร์ชบ่หานว่าเลยเว้ยว่าสิล้อมเนาะอันนั้นบ่มาบ่ไก่เลย
เออ บ่
มันแรงไปหยังเราเดียว
เอาสตีนขึ้นที่ลูกมันน่ะ
มันว่าเนาะ
เอาเสียบไว้ไม่เสียบขึ้น
โอ้
มันว่าเนาะ
มันใหม่มันหล่นตกลงมาน่ะ
มันว่าเนาะเขามันว่า
เต้นมาแล้วมาเต้นเขามาต้องจะได้ยิงขาได้มองดูดเอาเสีย
เดี๋ยวมันสิลอยลงอีก
มามามาทำให้
เอาแหใหม่มาโลกวาดไหม
พูดลากเขาไปพูดเลย
เออลากเขาไปพังผูกกระดาษเลย
นี่มาขายตกมัน เต้นดีครับไปตก อาหารบีดมันคนสูงไปทางเลิก
มันยกแหขึ้น
ไหนว่าจังไง
พูดไปพูดก่อน มึงที่หลอกแหมึงมึงว่าไม่ยังนี่ สารกันไปปัด
ออกไปแล้ว
ปลาดิ้นลักษณะนี้จังได๋ก็ดุดอยู่แล้วแหละปลาน่ะเนาะอืม
หยุด
อืม
ไอ้ดีร้อนบอกให้โลมเลย
บ่
อ่ากวนทางนี้แหละให้มันไปฝุ่น
ข้างหลังหลาย
อันนั้นเป็นจุ่มเลย
เออหันละให้มันเขาไปสั่นละ เอาแหกไปในแม่เขียวเลยบ่ลำบากเหยียบตีนมัน
เนี่ย เดี๋ยวยกแหให้มันขึ้นได้ก่อน
อืมยกแหขึ้นก่อน
อุ้ยพอกูดิ้นมันนี่เอาจับมาตีนนี่ขึ้นไป ยกขึ้น
ลมจะมองนี่แหละ โอ้ยพี่ละหาพี่ด้วยมาละพี่
อือ
เอ้ยหลอดแหออกมาใจขาดพอดีเลย
อือ
แล้วจะถ้าพ่อจะมันบดีนมันงมบ่เห็นมันดอก
มันบ่ดิ่นเลยเด้อเราไปเหยียบถือว่ามันมัน
เอายกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น เอาต้นต้นยกนี่ต้น ยกแหข้างนี่ ยกด่างมันน่ะเห็นบ่เห็นยกลูกมัน
นี่ตาย
เออ
ตายคนรอ ตายอีหลีถ้าปากมันขาเนาะ
โอ้แลนหลอดตากูไม่ต้องผุดฉะนั้น
เอาใหญ่
นั่นในมือใหญ่นั่นในมือนั่นต้น
โอ้ยอย่ากวนด้านป้าในมือ
เออในมือนั่นเออนะ
นี่ตัวใหญ่เลย
ปลาเก่ง
นี่แต่พนักงบเล่นยังไม่เห็น
อย่ากวนแหไปพุ่นแหกวนไปหยุ่งกันหมด บอกลากลากมาทั้งที่ลากมาที่ก่อน
หนาเมื่อไหน
บ่ไอ้แห่ต้นลากมาที่ เฮาทาลากเขาที่
เออ
นี่
ปลาเก้งตัวใหญ่
นี่ตรงนี้เลยนี่
ปลาตะเพียน
นี่มันข้าวเลยนี่
ลงเลย
งมมันก่อน
ที่เลยออกลงเลยที่เนาะ
โอ้ยนั่นนั่นนั่น โอ้ยนั่นนั่นนั่น
เออยกยกด้านเขาพี่เลย ให้มันเหยียดเหยียด เตะด้านออกไปแล้วก็เหยียบให้มันทับแค่
อืม
ยันถือไม้พวกนี้ดูนี่ดิ
เขียวเลย
เฮ้ยปล่อยแล้วทีนี้ปล่อยลงมานี่เนาะ
เออ
พี่ต้นนี้ให้ว่าแห่ต้นว่าแห่ต้นมาเขาว่าแห่เขาแค่เขียว
เอาไปบุญแล้วโดนไปบุญ เออเอาจับไว้
แห่ต้นมาเขาไม่แค่เขียว
เอานี่เด้ผู้ซอยคางใหม่อยู่บ่นี่แหม
ฮะ
นี่บ่นี่มันคางใหม่อยู่นั่น
เอาข้างไว้
บ่อ๋อ
เอาข้างไว้ซื่อๆให้มันตึงก่อน
บ่
มันเป็นถุงเออ
มันเป็นถุงไว้
เอาว่างลงหามันว่างลงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปสิ
เอาข้างไว้ก่อน
มันบ่แม่นดอกมื้อนี้มันมีโต๊ะใหม่อยู่
เออมีกระซ้างมันงุ้มไปเลย มีปัญหาดอก
อือ
เอายกขึ้นพอคอดิ
อืม
ไล่เขามาเอาไป
ตัวใหญ่อยู่ในนั้นเอง
ขึ้นเลย
ไปบ่ได้
ไม่มีขาดพี่น้ำตื่นๆท่อเพียงหัวเข่าไก่กับอะไรบ่นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันตัวกูดิ
ไล่
หายเร็วเร็ววันนี้ยกมึงยกมึง นี่มันได้ก็จมไป เออยกขึ้น เออ
ว่ามื้อนี้มีใหม่เดี๋ยวๆเด้อ
เอ้า
ยกไว้ ยกเอาฟางเราเราพักเนาะ นั่น
เออ เป็นแหขาด
เป็นไปพุ่นอีก
แหขาดแท้
หึ ตัวใหญ่เนี่ยตัว
เอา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 แหแนบกับผาเลยเลย
ครับ
เอาวางเลยทั้งนั้นก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว โคตรใหม่บ่ออก
เอา คนบอกกันนี่เพราะมันขาดเขาเขาเขาสื่อสารอยู่ดอกแหน ยกขึ้นไว้
ทำขวาน นี่แหละ
อืมไปเดี๋ยวเนาะ
ชุดยังชุดกันยัง
เอาเอาลง
ยังบ่ยังบ่เดี๋ยว
ว่างแล้ว ว่างกันสิไรตัวนี้ลง
เดี๋ยว ไปก่อนนี่
ไล่เขามาก็ยกแหเอาไปเลย
เอา
เออ
เบิกไล่แล้วเอาหนึ่งนี่ก็ไป
ลงเลย
โอ้
ลงรถมันไปแล้ว
ไปบ่หมด
อ่า
โอเคไปผมหมดอ่ะ
นั่นเสือ
นั่นนั่น
ไปมาค่าอีดี ว่าดินแห้ง ต้องได้ตัวแหลก
พอได้ลุ้นอยู่เนาะเออ
เออเขาได้หลุมอยู่
พอมาเลยเว้ย
โอ้ยมันนี่ว่าได้ปลามันบ่ค่อยมีมัน
พอมาผีปะ
บ่
มันเป็นในเหยาะอันนี้บ่ มันได้ก็เอาบ่นี่แต่ปลาคอยี่สิบกว่าโล
อืม
นี่เหยาะอันนี้ นี่ได้ปลาคอ
เออ
ว่านแห่สี่ที่ นี่ไรตีมันลงก่อน ไรตีมันลงก่อน เนี่ยบ่ถึงไปอยู่
โอ้ย ว่าบ่เขาหอดเฮียครับ ว่าอยู่ข้างนอกบ่เลย
อยู่กับสร้างมัน กินอยู่ในแพ
ข้างนอกแหได้บ่ได้หัวนอกเลย มันนี่คือเลือกอยู่ นี่แหมันอยู่ไสเนี่ย
แหขาอยู่ ขาจะต่อ ก็หมายแม่นต่อใหม่เสียบแห
เอาตีตีอย่างเดียว
ไม่เสียบด้าม แม่เขาสิขากันย้อนต่อตัวนี้เลย
อืม
ขาบ่เข้า แต่ปลาอะไร
เขาอยู่ เนี่ย เฮ้ยเนี่ย ไม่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 
เอานี่ดิมันตื่นเหยียบไปอยู่
เอาอยู่
มาหมดที่เหล่าก็สิไปได้นี่
อืม
คนบ่ได้จมน้ำได้นี่
ขาไหน
นี่แหละยืนอยู่ตรงหน้านี่เดี๋ยวนี้ ขาน่ะตี เออเออเอออุ้ยอุ้ย
ปรากฏบ่
ปรากฏตัวนั้นอยู่ว่ะ
เออ
โอ้โหทางแทงเอาตีนเฮา
เออ เหยียบปรากฏน่ะ
ปลากลุ่มเด้อนี่ปลากลุ่ม
เออปรากฏ
ปลาสิบแล้ว
ฮะ
ปรากฏ
แต่ปรากฏตีแทงเอาตีนเฮาหนึ่งโอ้โหแห้งโพด
เออ เออ อู้ปุ่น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 
โอ้โหมันมาเลือด
เอ้
หักเงียมัน
ไหล
ยเอ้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 ยยกปลาตัว
บ่ได้เนาะ
นี่นี่นี่
อย่าไปยกมันหลายถอดเดี๋ยวมันสิ
โอ้ตัวโอ้ตัวนี่นะ
ลูกมันสิอันนั้น
ตัวใหญ่นั่นเออ
ลูกว่างนั้นถึงเอาบ่ได้ได้มีแต่หิน
บ่บ่ได้บ่ได้ตัวเลย
ให้ละคนนี้ให้ละคนนี้
ปากคอ จิตว่าอยู่ปากคอก็เหยียบอยู่เนี่ย
ปรากฏตัวใหญ่อยู่
บ่
ตัวใหญ่อยู่ว่าแต่บ่พอดีนะบ่เหยียบ เห็นคือเก่าแล้ว คนอยู่ไสล่ะ นั่นนั่นเข้ามา เข้ามาแล้ว
โอ้หมดได้ด้นแห้งของเพิ่นเลย อืม
เห็นบ่
ได้ซ้ำไหนเอาซ้ำนั่น
เออ
โอ้ยปลาตัวเดียวๆนี่แหละมัน
นี่มันใหญ่ๆตัวนึงอยู่บนนี่
เออ
นี่เป็นพื้นแห้งๆอยู่ งมหาบ่เห็นเลยตัวใดตัวนี้
ที่แผลจะอยู่บ่ได้
ที่อยู่ในหมอเลิกๆอยู่แหละ
มันออกแล้วมันเขา เห็นบ่
เห็น
เอาบ่ได้
อู้อู้ ครับ ไอช่อน
พี่
อู้เนี่ยปรากฏครับ มาเด้อขวัญเอ้ยบ่ได้เห็นปรากฏข้างดอกนี่ปรากฏหมอ <laughs> นาน
ปากเขาหน่อย
โอ้
มันดินนิดเนี่ย
มันบ่ใหญ่จังซี่มันก็พออ้อมเอาอยู่เนาะมันบ่ได้กว้างแฮงนะ แต่ว่าของผมตีในห้วยที่มันกว้างโพด
บ่ต้องปล่อยไว้
เดี๋ยวมือสีเขียว
นี่สัตว์เอา หมองกลาง อันนี้
ต้องหัวใหญ่นะเว้ยมองรอบ
นี่ดิน
แม่น
ตัวนี้ปลาตอง
ห้วยใหญ่นั่นว่าง
อยู่นี่
ไอ้นั่นนั่น
ปล่อยดินเลย
มันมาตั้ง
ว่างตากแดดนั่น
ได้ยังตัว
ฟันลงไว้หลาย มัวแหลแล้วไปยิงปลาโดอยู่ เออ แต่ว่าผมบ่ทันได้ไปยำมันลงอีกอยู่ผมว่าสิไปยำลงอีกอยู่พอได้เอากินก่อน ไปปะไอ้ต้นต้นเดือนหน้านี่นะ ซาฝนบ่ทันมา
ว่าสิเอายังยังออกมาให้ให้เอาอยู่ โอ้
ลาบปลาตอง
ฮักดี
มวนดีได้เว้ยไปเห็นหัวใหญ่
แม่นครับ
เอาเลยต่างคนต่างหาหาตนอยู่ใส่บ่ มันสิยันหนาอีก
เห็นมาต้น
อีไปเห็น
อืม
ไหลกลมันแลนลงเนาะ
อืม
ไหล
ขนาดอันนั้นติดใต้ข้าแหยังไม่เห็น
โอ้มันเอาใหญ่มันอัน คนที่มันมาจุ่มมันบ่หู มัน
มันเป็นตูดมันแตก
ปลาแม่ง
แล้วมันคนมุดลงเนาะ
ปลาอีหยัง ปลานี่เขาแข็ง
โอ้หายจ่อย
มันอยู่นี่แหละ ไล่เข้าไปบางอย่างหลายมันเป็นจังไดจะไปอยู่น้ำแหนี่
แฮก็จะหอดใส่
มันดิ้นมันอย่างนี้มันออก
นั่นนี่ฟาดรุดบ่จวดบ่
มันสิอยู่นี่
ว่าคือปลาดุกตัวหนึ่งเหรอบนนี่ ว่า ใจสิรุด
มันมีเงียงบ่ ถ้ามันมีเงียงก็
ว่าสิแต่ดาบมันมึนๆ
อืม
ไอ้แห่ ไม่ได้มันอยู่นอกแห่ดิบักสิ
มึงอยู่รอแหนี่นะกูยางมาเบิ่งอันนั้นซื่อๆโอ
โอ้ ย้
ย
พูดและว่าแต่แห่ไม่หอดพูด
ไอ้อย่าพักกัน
ที่เศร้าฮะ
ว่าแกแหพักกันจอดแหก็จะยังเข้าไปไง แล้วอยู่วางรอแพ้เขียวหำรอตีมัน
บ่แม่ มัน
ว่าปลาดุก
มันลงหลุมมึงนี่ดิ มันเลยโยนเข้ามาดิ
เฮ้ยนั่นน่ะพวกขาวหน่อย
โยนเข้ามาอีกอะแหบ่ได้อยู่พี่ดิ พี่พี่แหอยู่พี่ดิ
ก็เหยียบใส่มันเหยียบลงขี้ต้มเด้เนาะ
แม่นแล้วมัน
อืม
มันเป็นหลุมแน่เหมือนลงแย่
อืม
มันก็ยืดยืดเข้าไปเรื่อยๆดิ
ครับคลิปนี้เป็น Ep สองครับ
แล้วเดี๋ยวก็รอด ออกทั้งตา
อืม
เอาถือถือ
สามเส้นแล้วจังสันเนาะ อืม
บ่แหแหมันแหปู
อืม
แหสีเส้นหาเนี่ย
แหสีเส้นหาน่ะนี่โอ้มันก็หลอดเลยเนาะ อืม
โอ้ยคือ
อืม
ช่วย
เออ
มุดบ่จม
เอาไปเอาไปเอาไปอยู่บ่งเลิกเบิด เฮ้
แหมันหุ่มลงมาหมดละ
โอ้ยเฮ้ก็มาต่อมันอยู่บ่งเดียว
เอา ครับ
มันไหลลงมาพี่
แล้วบัดนี้
ไอ้คนนี้เบิดเหรอ
ติดตาม
อยู่บ่งเลือกซ้ำแห
อี พีสามต่อครับ
พี่แหอยู่พี่เด้